ขุมวิญญาณจิตกระบี่ SP ไร้เทียมทานมาแล้ว เดี๋ยวไปดู test ดวงกันสักหน่อยว่าจะได้สักกี่อันนะครับ พร้อมกับธงแดงที่เป็นมังกรขาว วันนี้ก็คงต้องมากรุบกริบกรุบกริบกันหน่อยละรุย
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับเวียดนามของเรานั่นเอง กับวันนี้เนี่ยจะเปิดขุมวิญญาณใหม่ให้เราเนี่ยได้มีโอกาสสุ่มทางด้านของจิตนะครับและหลายคนงงว่าเอ้ยทำไมจิตธงแดงถึงเป็นมังกรขาวมันถูกแล้วครับ คือมันจะเป็นประมาณนี้ครับในตู้ตัวละครเข้าเนี่ยคุณจะได้สุ่มเป็นธงฟ้านะครับ ส่วนในรอบหน้าที่มีตัวละครใหม่เข้า ก็จะเป็นธงแดงที่เป็นปูกระบี่ เสร็จแล้วปูกระบี่เนี่ยก็จะเป็นธงแดงถูกไหมแล้วก็มังกรขาวคือของจากตู้ที่แล้วครับ ตู้ที่แล้วเนี่ยมาตู้นี้จะกลายเป็นธงแดงนั่นเองนะครับ มังกรขาวก็เป็นตัวได้ใช้นะครับจารย์เองก็ว่าจะสุ่มให้สองร้อยสี่สิบเลยก็อยากคิดดูว่าจะจัดหนักจัดเต็มขนาดนั้นเลยหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าที่เป็นพวกตัวละครเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวละครที่เป็นสายช่วยเหลือเนี่ย ที่เป็นตัวละคร meta อย่างมังกรขาวเนี่ย
从今往后，
จะมองว่าทำไว้มันก็ไม่
将与你并肩作战。
ไม่ไม่เสียหลายนะครับ ไม่เสียหลายที่ทำแต่ว่าจิตจันยังไม่ปลดเลยมันต้องเปิดสามดาวแดงอ่ะเดี๋ยวก็อัดเศษซะนี่ใช้ยี่สิบห้าเศษ อัดขึ้นสามดาวแดงเพื่อเพื่อทำจิตนะพอดีน้องน้องเพิ่งปั้นดาวนะครับ
想探寻。
โอเค ส่วนในรอบแรกนะครับสำหรับใครที่งงว่าทำไมรอบแรกถึงทำได้นะครับ คือรอบแรกเนี่ยเขาสิทธิพิเศษคือไม่ต้องสามดาวแดงครับ ไม่จำกัดดาว คุณสามารถอัพได้เลยทางด้านของจิตนะครับ โดยที่ไม่ไม่ต้องห่วงว่าคุณจะมีกี่ดาว คุณจะแค่สามดาวเหลืองสี่ดาวเหลือง แต่ถ้ามาในตู้รอบที่สองเนี่ยยังไงยังไงตัวนั้นต้องสามดาวแดงแล้ว ถ้าเป็นธงแดงนะครับ แล้วเป็นธงฟ้าเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะครับอันนี้เนี่ยจานก็จะได้สามจิตอย่างต่ำเพราะว่าจานมีเจ็ดร้อยนะครับไปใช้ดวงกันเลยดีกว่าครับแหวนปุ่มการันตีอย่างน้อยสามตัวนะครับอ่ะจะลืมบอกไปนะครับ การันตีจิตจะอยู่ที่สองร้อยนะครับดังนั้นเนี่ยจานจะได้ทั้งหมดอีกสามจิตรวมกับอันนี้ก็ทั้งหมดหกจิตครับใช้ทั้งหมดสิบหกจิตในการทำสิบ สิบอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะทำสิบจิตขั้นสิบนะครับทั้งหมดสิบหกจิตจำไว้นะครับสิบหกจิตโอเคไปสีทองมาแล้วครับสีทองออกเยอะๆก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะว่ามันต้องใช้ในการอัพนะครับลุยอืมลุยแบบ non stop นะครับเก็บไว้เจ็ดร้อยนะเก็บไว้มานานมากนะครับอือหือมาแล้วครับมาแล้วครับไม่ถึงน่าจะไม่ถึงการันตีแค่ห้าสิบมาแล้วอันนึงครับเฮ้ย จารรู้สึกไปเองหรือเปล่าครับว่าปู่กระบี่ครับค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะเลือกเราอะครับเออคิดไปเองหรือเปล่านะว่าปู่กระบี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกเรานะครับหกร้อยแปดสิบได้จิตสิบใบเนี่ยก็ถือว่าแพงนะแต่ว่ามันสามารถมาแลกได้ตลอดอันเนี้ยแลกได้สัปดาห์ได้ครับสะสมทุกอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยจะจะแลกไว้ตลอดนะก็เลยมีเจ็ดร้อยนะครับ สามารถมาแลกมาซื้อกันได้นะสำหรับคนที่มองหานะครับจิตเนี่ยสามารถย่อยได้นะไม่ต้องห่วงว่าไม่ต้องห่วงว่าถ้าอัพไปแล้วมันจะเป็นปัญหาครับ ย่อยได้นะครับ ไป ได้มาอันนึงแล้วครับกำไรหนึ่งอันแล้วนะครับอันนี้เพราะว่ามันออกก่อนการันตีครับ ไป โอ้อาอินปุ่ม สีทองออกเยอะๆไม่ว่าเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยอาอินสองครับ ไม่อยากเปิดเอฟเฟกต์มันเยอะเสียงก็ดังแล้วก็มันก็ช้านะครับ เฮ้ย หัวอู่ครับ เฮ้ยเหมือนออกน้อยๆนะเหมือนมึงรู้ว่ากูชม เฮ้ย ปูกระดูก อยากได้ผนึกอันนี้เยอะๆครับเนี่ยจิตวิญญาณแผดเผาเนี่ยอยากได้เยอะมากๆทุกสีเลยอยากได้หมดเลยสีฟ้าก็อยากได้ เฮ้ย เสียวอู่ครับ เฮ้ยมัน โดนการันตีแน่เลยครับโอ้โห เสียเย่ครับ ตัวต่อไปโดนสองร้อยห้าสิบแน่เลยอาอินมาสามตัวมาทำพรื้นี่ เออ เออโอ้โหเออมาแล้วครับสองร้อยห้าสิบไหมโอ้โหการันตีครับ โดนการันตีไปเลยเชิญไปสามร้อยห้าสิบแล้วดังนั้นเนี่ยสองร้อยเลยเมื่อกี้กูไม่น่าชมมึงเลยพอชมปุ๊บมึงก็ได้จิตได้ใจ เออพอชมปุ๊บมึงเล่นได้ใจเราอย่างนี้เลยเหรอเออไม่น่าชมเลย พอชมปุ๊บเปิดทีละห้าสิบละกันสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบโอ้โห เงียบกริบ ถ้าออกนอกเลนมาเยอะเนี่ยจะเป็นอะไรจะเป็นการแบบขอบพระคุณอย่างมากเพราะว่าในธงแดงน่าจะได้เปลืองไม่เยอะนะครับ ธงแดงจะเปลืองไม่เยอะ ธงแดงเนี่ยการันตีอย่างต่ำเราได้อย่างเมื่อกี้เลยสี่อันนะครับไม่รวมการันตีสี่อันทำจิตขั้นสิบปลูกกระบี่ดีไหมเนี่ย พูดถึงว่าถ้าถ้าทำเรื่อยๆครับยี่สิบ สามสิบครับ สี่สิบ ห้าสิบอุ้ยมาสองตัวครับ อีกหนึ่งทีคือจะรู้สึกว่า อันนี้ความรู้สึกจารเองนะครับจะรู้สึกว่ามัน มันออกจากตัวเดิมๆครับ เนี่ยของรางวัลมีตั้งเยอะแยะตัวละครสำคัญสำคัญมีเยอะโสเจ็ดอะไรเงี้ย นะตัวละครที่เราได้ใช้อะครับมันมีเยอะครับโสเจ็ดม้าน้ำม้าน้ำไม่มีเหรอ เออไม่มีม้าน้ำด้วย มันทำไมไม่ออกวะ เออมันออกแต่ตัวสเกอร์เดสยะให้เราตลอดเลยอะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าทำไมเกมมันถึงได้ ทำร้ายเรายี่สิบ สามสิบครับสี่สิบเอ้ยทีละสองจิกยังดีเฮ้ยหัวอู่มานาศูนย์ออกเยอะมาก ห้าสิบไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ การันตีอีกหรือเปล่าเนี่ย ออกก่อนได้ไหม อุ้ยนาลีครับสวยนาลีสวยเลยตัวเมตา ไปโอ้ยจูชิงเออหลงครับ เหมือนจะได้การันตีอีกสองร้อยป่ะเนี่ย เสียบโอ เชลละละ ชลละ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 เออ เออ เออ เหมือนจะการันตีอุ้ยมารีมาอีกแล้ว เหมือนจะการันตี หรือเปล่ายังไม่ถึงการันตีเหรอ การันตีทีละสองร้อยหรือว่าเราเปิดได้ไปแล้ววะเอ้ยการันตีสี่ร้อยพูดผิดเนี่ยเหลืออีกสิบเอ็ดครั้งได้การันตีครับโทษทีโทษทีจะนับผิดขอโทษนะต้นต้นที่จันบอกสองร้อยนะครับมันสี่ร้อยนะครับ การันตีจิตสี่ร้อยนะครับตอนแรกมันสองร้อยปะเหมือนมันเพิ่ม สี่ร้อยแล้วขาดอีกแค่สิบเอ็ดครั้งเราก็ได้แล้วอะ ได้ตั๋วทองแดงครับ สวย ปะทะวิญญาณแรงทอง เอ่อ มันขาดนิดนึงมัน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 ก็ได้แล้วอะ ไม่ซื้อดีกว่าเปลืองเพชรครับเดี๋ยวค่อยไว้ แลกนะครับแลกมาสุ่มคุ้ม
想探寻他的秘。
คุ้มกว่าแลกสุ่มคุ้มคุ้มกว่าเยอะเลยไม่ไม่ต้องแบบไปรีบร้อนไม่ต้องไปรีบพะวง อะไรเลยอาจารย์ว่า นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการของเรานะครับ ทางด้านของอ่ากระบี่
我的出现，
เอส พี เรานะครับทะลวงไปเลย
若再不能精进，我的剑。
ได้มา สองจิตอ๋อเรายังไม่ได้เก็บนะครับ
今天。
เรายังไม่ได้เก็บ เก็บอีกสามอันได้หมดห้าจิตครับ หกจิตแหละเพราะว่าอาจารย์จะได้อีกอันหนึ่ง อยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ขาดอีกแค่สิบเอ็ดอันเนี่ย เนี่ยสิบเอ็ดอันก็ได้อีกหนึ่งจิตนะครับงั้นก็ต้องสุ่มอยู่แล้วล่ะสิบเอ็ดอันนะครับโอ้ได้ตั๋วมาคืนแล้วครับหกสิบแปดใบงั้นก็ ลุยไปเลยแล้วกันครับ อันนี้เนี่ยคือถ้าเราสุ่มอันนี้เป็นสิบใช่ไหม เฮ้ยไม่ออกจริงด้วยครับโอ้โหใจร้ายเหมือนกันนะเนี่ย สุ่มอีกหนึ่งครั้งครับอันนี้จิตจิตการันตีแน่นอนเพราะว่ามันต้องเป็นลุงครับ สิบเอ็ดครั้งการันตีครับ โอเค นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตู้นะครับเป็นมังกรขาวในตู้หน้าของมังกรขาวเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ กระบี่ เอส พี นะครับแบบนี้เลยนะครับอันนี้เนี่ยจะได้ทั้งหมดสี่จิตตอนนี้จารย์ได้มันทั้งหมดหกใช่ไหมบวกสี่อันนี้ก็เป็นสิบขาดอีกที่เหลือเนี่ยไปรอตู้ปลูกกระบี่รีรันเอาก็ได้นะ อันนี้เนี่ยก็สามารถสุ่มได้นะครับสองร้อยสี่สิบก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ติดติดได้ใช้แต่ยาวๆเลยอ่ะเป็นตัวละครติดเมตาได้ใช้นะครับข้อดีของการสุ่มตู้ทองแดงนะครับคือมันจะมันจะจำกัดสายแค่ควบคุมแค่ช่วยเหลือเห็นปะ มันจะโอกาสที่เราออกจะได้ม้าน้ำได้เสี่ยวไปได้มังกรขาวเนี่ยโอกาสได้เพชรด้วยนะครับมามาดูกันว่าดวงเราจะเป็นยังไงครับ ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบครั้งแรก ครั้งแรกไม่มีทองเลยว่ะ ตัวทองแดงในหายากครับ ลุยครับโอ้โหสามสิบครับเอ้ยแปลกๆสี่สิบเอ้ยได้แล้วครับถั่วปลาหยุดมาหนึ่งครับ อืม เฮ้ย เฮ้ยคูกำไรสัสสัสโอ้โหกำไรเลยอย่างนี้ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรกำไรเลยครับธงแดงเสียแค่สิบเพชรสิบธงอย่างนี้เพชรขึ้นมาเป็นแปดเกือบเกือบ แปดพัน ครับเฮ้ย ไฮไลท์ครับมัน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 ได้บันทึกบอกป่าวะเราเราได้อะเฮ้ยมันไม่ได้บอกเลยนะว่าเราได้เพชรอะ แปลว่าไม่ได้ประกาศออกหน้าโลกใช่ไหมไม่ได้ประกาศออกหน้าโลกว่าเราได้ครับ อ๋อ
想探寻他。
สุดจัดอย่างนี้โอ้โหยิ้มเลยกรูตัดสินใจถูกที่กดสุ่มไปเลยลูก ทองมา อยากได้มาน้ำอ่ะ อยากได้มาน้ำมากๆเลย สุ่มครับ ไปเลยอาอินอีกแล้วมาแล้วสุ่มกาอาอินได้เยอะมากครับเอามาทำเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมาน้ำสวย เยี่ยนเอ้ยถั่วปลาหยุ่นเยี่ยน พอบ่นปุ๊บออกเรือๆแค่สองร้อยสี่สิบก็พอครับไปเรื่อยๆครับ จุ่มอาอิน เสี่ยวป่ายเอ้ยเสี่ยวป่ายดีเสี่ยวป่ายดีครับ ถ้ามีกระดูกขาคงเก่งกว่านี้เยอะ ออสการ์ครับ เอ้ยเราสุ่มเท่าไหร่เนี่ย อีกสิบใบครับโอเคเกือบเพลินครับเกือบเพลินนะตรงธงแดงหายากดังนั้นเก็บเอาไว้สำคัญสำคัญคุ้มกว่าครับ เฮ้ยแต่ว่ามันมันไม่ออกอ่ะเอาดิ มันเกือบจะมันเกือบจะได้อยู่แล้วครับ มันเกือบจะได้ครับอีกห้าครั้งเราได้โถไปอยู่ในครั้งนึงแล้วนะ สุ่มไปได้ก็ได้ครับทีละสุ่มทีละใบด้วยกันห้าใบ สอง สามโอ้โหกูการันตีตลอดเลยเนาะสี่ แต่จะมองว่ามองสุ่มทีละสิบครั้งมันดูดีกว่านะห้าครับ อันนี้ได้ถั่วไปอยู่แน่นอนครับโอเค ก็จะการันตีแล้วก็หมดเลทนะครับแล้วเราก็เก็บอันนี้มา โอเคได้ครบครับได้เพชรมาอีก สามพัน กว่ากำไรและกรือ
我们的时代。
跟上我，
แต่ถั่วประยุทธ์เรายังอัพไม่ได้นะครับเพราะว่า
往后我将与你并肩作战。
น้องยังไม่สามแดงแต่ว่าจันอัพให้เลยนี่อัดเศษให้เลยครับ ไม่พอเหรอโอ้เศษเราไม่พอเสียดายจุงนะครับ เราได้มาเยอะอยู่นะเดี๋ยวค่อยมาอัพน้องเอาก็ได้ครับ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ปีกระบู เอส พี ของเรานะครับ
若再不能精进，我的剑
ปีกระบูเอสพี นะครับ นี่ มันจะมีช่วงกิจกรรมไม่จำกัดเงื่อนไขนะครับ
何意义？
โอเค จารย์จะเลือกตัวละครที่จารย์ไม่ค่อยได้ใช้ครับเอาไปเลยครับ ได้มาทั้งหมดห้าจิต นะครับก็เห็นว่ามันใช้ตัวสายค้อนเยอะครับมันใช้ตัวสายค้อนเยอะ มันจะโดนไอ้ตรงนี้เยอะนะครับมันต้องใช้สายตัวเองอะเยอะหน่อย สี่อันก็เกียรติขี้หน้าเยี่ยนครับมานาศูนย์ได้เยอะ โอเคอันนี้เนี่ยต้องเปิดสายค้อนอีกเจ็ดอันนะครับเห็นปะ มันจะขึ้นเป็นจิตขั้นหกได้ดังนั้นเนี่ยมันต้องได้สายตัวเองเยอะๆดังนั้นในธงแดงอ่ะจะจำเป็นมากเพราะว่ามันจะจำกัดไงไงเปิดเราก็ได้สายตัวเองอยู่แล้วในธงแดงครับอันนี้เลยมันจะเป็นอ่าเขาเรียกว่า ของสำสำคัญสำคัญนะครับ
欢迎来到海马城做客，
โอเคมาน้ำจานขึ้น
这里并没有太多规矩。
ขั้นสามละ จานอยากได้มาน้ำเยอะๆอ่ะได้มาตัวเดียวเองอ่ะ โอ้มะนาวนี่อยากได้เยอะมากๆกับเนี่ยสองตัวเนี้ยเป็นตัวละครได้ boost นะครับมันเป็นตู้ของเขาเองอะ
我将与你并肩作战。
ด้วยความที่มันเป็นตู้ช่วยเหลือไงก็อยากได้แบบสายที่เราได้ใช้เยอะๆนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ติด meta ได้ใช้เนี่ยก็จะเป็นนารีสมุทรอีกหนึ่งตัวที่จารได้มา
要不要听听我的镇海神曲呀？
นอกนั้นเนี่ยก็แทบจะย่อยได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับไม่ไม่ค่อยที่จำเป็นที่ที่จะไว้ใช้สักเท่าไหร่นะครับยังไงก็อย่าลืมไปสุ่มกันได้เยอะนะจิตนะครับมันเสริมพลังได้ดีนะเล็กๆน้อยๆมันได้เยอะมากๆในในช่วงที่ยิ่งจิตสูงเนี่ยหรือแต่ละคนช่วยๆ buff สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองสาม ตัวมันก็แรงเพิ่มขึ้นมากๆเลยครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการสุ่มตู้จิตในรอบนี้เนี่ยก็ถือว่า ไม่ไม่เลวร้ายนะครับไม่เลวร้ายเลยได้จิตปุกกระบี่มาหกได้จิตถั่วป่าหยุนมาเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจเหมือนจะได้สองตัวและนั่นอีกสี่ สามประมาณเจ็ดตัวครับอืมแล้วก็ได้เพชรมานี่คือกำไรอันเดียวเลยคือที่เป็นกำไรคือได้เพชรนะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับถ้าใครต้องการเติมเกมนะครับแพ็คราคาถูกของทางตัวเกมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแพ็คไหนต่างๆที่ทุกคนต้องการจะเติมเนี่ย ฝากร้านเติมเงินที่เป็นสปอนเซอร์ของทางช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus นะเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ยินดีให้บริการกันแบบรวดเร็วทันใจสแกนรายไปได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้ description ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอโทษด้วยที่ดวงดีต่อเนื่องในช่วงนี้ไม่คึกเหมือนกันว่ามันเป็นอะไร บ๊ายบายครับ <laughs>